ฮัลโหล
เข้ามาชมอย่างหนาตาเกือบทุกเกมเลยแหละครับ
ชัยวัฒน์ยกมาไม่ถึงครับให้มา
ถ้ากินกับซอสนะ
แล้วมีร่วงตรงนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อมาคอสยิงลูกนี้ มันจะเป่าฟาวล์แต่ว่า มันเป่าช้าไปหน่อยแบบว่าให้ฟาวล์ครับลูกนี้
จังหวะที่อนันตชัยนะครับไปเข้าด้านหลังใส่ทางนราวิทย์ครับ ฟาวล์ที่2ของการท่าเรือครับในครึ่งแรก
จักรพันธ์
ไม่รู้อะไร
นราวิทย์ ให้มาที่กินใหม่
กินแบบเปล่าๆกินเข้าไป
อิทิชาครับมาให้มากอส อยู่ที่มากอสอีกครั้ง ชัยวัฒน์มาที่อิทิชา อนันตชัย
อืม
เหมาะสม การถึง
จะไปสอนมันเหรอ ไปสอนมัน
ฮัลโหลพัด เอออันเมียในติ๊บมันตายอ่ะเมียไอ้ติ๊บน่ะติ๊บบ้านแกะเจ้าของน่ะบ้านสวาบ้านประคอบน่ะ มันบอกอ่ะ เออมันบอกอ่ะ
แฟนตาผสมนมอ่ะ
เอ้า มันจะเสียวันเสาร์น่ะศพ มันเป็นลมแต่หูตายนี่ก็หูเรื่องเหมือนกันมันโทรมาบอกอ้อยเนี่ย
จุฬาลงกรณ์ อืม
ไปกับวันเสาร์ นอกไปด้วยกันก็ได้เหรอ
อร่อยมาก หมายถึงซอสนะอร่อย มื้อสุดท้ายแล้ว
กันไปก็เอาที่เอารถไปไปด้วยครับแต่ว่ากันรถตู้มันก็บอกอ่ะ เนาะ เออวันเสาร์นะ เออจะได้เอิ้นกำเนอะ กันเขาบอกไปก็อย่าเอาไปเอารถนี้ไปอีกอะ เนาะ
ครับน้องมายะ